สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฉัตริน ชำรัมย์ อยู่ชั้น ปวช หนึ่ง สาขางานไฟฟ้ากำลัง วันนี้จะมาอธิบายความหมายของเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง เครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง หมายถึงเครื่องกลไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล โดยอาศัยหลักการของสนามแม่เหล็ก เครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงมีหลักการทำงานโดยอาศัยการเคลื่อนที่ การหมุนเปลี่ยนรูปพลังงาน หากทำงานเป็นเครื่องกำเนิดก็จะเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยกำเนิดกระแสให้ไหลภายในขดลวดตัวนำขณะหมุนผ่านสนามแม่เหล็กในทางตรงกันข้าม หากทำงานเป็นมอเตอร์ ก็จะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล โดยอาศัยกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด ตัวนำในการสร้างแรงดูดและแรงผลักขั้วแม่เหล็ก จึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่โดยอาศัยสนามแม่เหล็กในการเปลี่ยนพลังงาน มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญอย่างหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะมีคุณสมบัติที่ดีเด่นในการปรับความเร็วได้ ตั้งแต่ความเร็วต่ำสุดจนถึงสูงสุดนิยมใช้กันมากในโรงงานอุตสาหกรรม เช่นโรงงานทอผ้า เป็นต้น การขับเคลื่อนไฟฟ้า ในการศึกษาเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง จึงควรรู้จักอุปกรณ์ต่างๆของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง และเข้าใจถึงหลักการไฟฟ้ากระแสตรงแบบต่างๆ โดยเราสามารถนำมาใช้ได้สองลักษณะคือ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง ที่ทำหน้าที่แปลงพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล